เรามาดูกันครับว่า AI ในห้องเรียนทุกวันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือค้นหาข้อมูลอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีม ที่จะช่วยสร้างทักษะจริง ๆ ที่ใช้ได้ในอนาคตให้กับผู้เรียนครับ ใช่ละครับคำถามสำคัญตอนนี้มันไม่ใช่แค่ว่า AI ใช้หาข้อมูลอะไรได้บ้างอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นบทบาทที่แท้จริงของมันในการเรียนรู้แบบลงมือทำคืออะไรกันแน่ เพราะว่าเป้าหมายของการศึกษาในยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราไม่ได้ต้องการแค่ให้นักเรียนท่องจำข้อมูลได้ แต่เราอยากให้พวกเขาสร้างทักษะ ทักษะที่เอาไปใช้ได้จริงในชีวิต และนี่แหละครับ คือจุดที่ AI จะเข้ามาเป็นเหมือนคู่หูคนสำคัญเลย เอาละครับเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับกรอบการทำงานที่เรียกว่า พี แอล พี เอส เอ กันก่อน มันคือแนวคิดที่เน้นการปูพื้นฐานให้แน่นครับ สร้างสิ่งที่เรียกว่า เค เอส เอ หรือก็คือความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่จำเป็นนั่นเอง ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ลองนึกภาพตามว่า พี แอล พี เอส เอ เนี่ย มันเหมือนกับการสร้างอิฐแต่ละก้อน เป็นอิฐแห่งความรู้ที่ต้องแข็งแรงทนทาน ก่อนที่เราจะเอาอิฐพวกนี้ไปก่อเป็นตึกใหญ่ ๆ ที่สมบูรณ์ต่อไป โอเคครับ กรอบการทำงาน พี แอล พี เอส เอ เนี่ย มันจะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนหลักๆ ด้วยกัน ก็คือการนำเสนอ การเรียนรู้และฝึกฝน การประเมิน การสรุป และสุดท้ายคือการนำไปประยุกต์ใช้ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันทีละสเต็ปเลยดีกว่า ว่า AI จะเข้ามาช่วยในแต่ละขั้นได้ยังไงบ้าง เริ่มกันที่ขั้นแรกเลยนะครับ Presentation หรือการนำเสนอ ในขั้นนี้เนี่ย AI จะเหมือนเป็นผู้ช่วยมือโปรของคุณครูเลย ลองนึกภาพดูสิครับว่า คุณครูอยากจะสอนเรื่องถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ แทนที่จะต้องเสียเวลาทำสื่อนานๆ ก็แค่ใช้ AI ช่วยสร้างอินโฟกราฟิกสวยๆ หรือทำวิดีโอสั้นๆ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว โอ้โห มันคือการดึงความสนใจของนักเรียนได้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ พอเริ่มเรียนแล้วก็มาถึงขั้นที่ สอง คือการเรียนรู้และฝึกฝน ตอนนี้แหละครับ AI จะแปลงร่างเป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวเลย นักเรียนมีคำถามตอนไหนก็ถามได้ตลอดเวลา ไม่ต้องรอครูว่าง ใครเรียนเร็วไปก่อน ใครอยากทวนซ้ำก็ทำได้ตามสบายเลย ไม่ต้องกดดันว่าจะตามเพื่อนไม่ทัน ขั้นที่ สาม performance assessment คือการประเมินเพื่อดูผล ตรงนี้เจ๋งมากครับ เพราะ AI จะเข้ามาช่วยตรวจงานเบื้องต้น แล้วให้feedback กลับมาแบบทันที ไม่ต้องรอนานเป็นวันๆ ซึ่งมันสำคัญมากนะ เพราะนักเรียนจะรู้เลยว่าตัวเองเข้าใจตรงไหน พลาดตรงไหน แล้วก็แก้ไขได้ทันที การเรียนรู้มันก็จะไหลลื่นไปต่อได้เลย พอรู้จุดที่ต้องแก้แล้ว ก็มาถึงขั้นที่ สี่ คือการสรุป ในขั้นนี้ AI จะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนความเข้าใจของนักเรียนเอง คือให้นักเรียนใช้ AI ช่วยสรุปสิ่งที่เรียนมาทั้งหมด อาจจะทำเป็น mind map หรือ list หัวข้อสำคัญสำคัญก็ได้ มันคือการช่วยให้พวกเขาได้จัดระเบียบความคิด และเห็นภาพรวมความรู้ของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นครับ และสุดท้ายขั้นที่ ห้า apply การนำไปใช้จริง นี่คือบททดสอบของจริงเลยครับ คือการเอาความรู้ที่สะสมมาทั้งหมด มาลองแก้ปัญหาใหม่ๆ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน เป็นการพิสูจน์ว่านักเรียนไม่ได้แค่ท่องจำมา แต่พวกเขาสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ได้จริง ๆ นี่แหละครับคือสมรรถนะที่แท้จริง เอาละครับ พอเราสร้างอิฐที่แข็งแรงด้วย พี แอล เอส เอ กันแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะเอาอิฐพวกนี้ไปสร้างอะไรต่อ นี่คือจุดที่เราจะเข้าสู่ส่วนที่ สอง กันครับ นั่นก็คือการนำไปประยุกต์ใช้ผ่านวิธีการที่เรียกว่า พี บี แอล หรือ Project Based Learning การเรียนรู้ผ่านการทำโครงงานจริงนั่นเอง ใช่เลยครับ ถ้า พี แอล พี เอส เอ คือการสร้างอิฐแห่งความรู้ พี บี แอล ก็คือการนำอิฐทุกก้อนนั้นมาประกอบกัน สร้างเป็นบ้านหรือโครงงานที่มีความหมาย เป็นชิ้นงานของนักเรียนเองเลย ซึ่งกระบวนการของ พี บี แอล เนี่ยก็จะมี ห้า ระยะเหมือนกันครับ คือกำหนดปัญหา วางแผน ลงมือทำ ตรวจสอบ และสุดท้ายคือการนำเสนอ มันคือเส้นทางที่นำนักเรียนตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ยังไม่รู้จะทำอะไร ไปจนถึงวันที่พวกเขาสามารถนำเสนอผลงานของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจเลยครับ ระยะแรก Define คือการหาโจทย์ให้เจอก่อน ซึ่ง เอ ไอ ในขั้นตอนนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่ Google นะครับ แต่เป็นเหมือนเพื่อนช่วยคิด ช่วยโยนไอเดียทำให้นักเรียนมองเห็นปัญหาใกล้ ๆ ตัวที่น่าสนใจ อย่างเช่น เอ๊ะ เราจะลดขยะพลาสติกในโรงเรียนได้ยังไง แบบนี้เป็นต้นครับ พอได้โจทย์ที่น่าสนใจแล้วก็มาถึงระยะที่ สอง คือการวางแผนหรือ plan ตอนนี้ เอ ไอ จะสวมบทเป็นเหมือนที่ปรึกษาประจำทีมเลยครับ นักเรียนช่วยกันร่างแผนงานออกมา แล้วให้ เอ ไอ ช่วยดูว่า แผนนี้ทำได้จริงไหม มีตรงไหนเสี่ยง ควรจะปรับขั้นตอนยังไงดี มันช่วยให้การทำงานเป็นระบบและลดข้อผิดพลาดได้เยอะเลย ระยะที่ สาม Do คือการลงมือทำจริง และแน่นอนครับว่าระหว่างทางมันต้องมีปัญหาอยู่แล้ว คิดงานไม่ออกบ้างล่ะ ติดเรื่องเทคนิคบ้างล่ะ ตรงนี้แหละครับที่ เอ ไอ จะกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตเลย ติดตรงไหน ถามตรงนั้น อย่างเช่นกำลังออกแบบโปสเตอร์แล้วไอเดียตัน ก็ให้ เอ ไอ ช่วยหาไอเดียใหม่ๆ หรือช่วยปรับดีไซน์ให้ดีขึ้นได้ทันที มาถึงระยะที่ สี่ ครับ เช็ค หรือการตรวจสอบ คือทำไปแล้วก็ต้องมีคนช่วยดูช่วยตรวจ เอ ไอ ในขั้นนี้จะทำหน้าที่เหมือนกรรมการที่คอยให้feedback ตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ เช่น นักเรียนเขียนรายงานส่งไปให้ เอ ไอ ช่วยตรวจ grammar หรือดูความสอดคล้องของเนื้อหา มันคือการฝึกให้นักเรียนรู้จักรับฟังคำวิจารณ์และปรับปรุงงานของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ และแล้วก็มาถึงระยะสุดท้าย Presentation การนำเสนอผลงานที่ทำมาทั้งหมด และแน่นอนว่า เอ ไอ ก็ยังเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยมได้จนถึงวินาทีสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยสร้างสไลด์สวยๆ หรือช่วยตัดต่อวิดีโอสรุปโครงการ มันช่วยให้นักเรียนสามารถโชว์ผลงานของตัวเองออกมาได้อย่างมืออาชีพและน่าทึ่งที่สุดครับ ทีนี้เราพูดถึง สอง กรอบการทำงานไปแล้วคือ พี เอส บี เอ กับ พี บี แอล และยังไงต่อ มันมารวมกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า เมื่อ สอง สิ่งนี้ทำงานร่วมกัน มันจะนำไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆนะครับ พี แอล บี แอล คือการสร้างความรู้ การปูพื้นฐานให้แน่น ส่วน พี บี แอล คือการนำความรู้ไปใช้ เอาสิ่งที่เรียนมาไปแก้ปัญหาจริง เห็นไหมครับว่ามันทำงานสอดคล้องกันพอดีเลย และทั้งหมดนี้มันก็เพื่อเป้าหมายสูงสุดเพียงอย่างเดียวครับ นั่นคือการสร้างผู้เรียนที่พร้อมสำหรับอนาคต การผสมผสานระหว่าง พี แอล พี เอส และ พี บี แอล มันไม่ได้ให้แค่ความรู้ในตำรา แต่มันบ่มเพาะทักษะที่สำคัญจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา การทำงานเป็นทีม หรือการสื่อสาร ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในโลกยุคใหม่ ดังนั้นการมอง AI เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทีมในห้องเรียน ทั้งในขั้นตอนการปูพื้นฐานความรู้ และการลงมือทำจริง มันคือการเปิดศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดให้กับผู้เรียนครับ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ไม่ใช่ว่า AI ทำอะไรได้บ้าง แต่เป็นปัญหาแรกที่นักเรียนของเราจะใช้ AI ช่วยแก้คืออะไร และนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงโลกการศึกษา ไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ